โอเคครับ สวัสดีครับผมก็พบกับ Non Cast Gaming คนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา สุ่ม 300 เพชรกันเลยนะครับผม ดูจากชื่อคลิปก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าผมจะมาสุ่ม โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อุ้ยกดเข้าผิด <laughs> กดเข้าผิดอันนะ นี่ครับทีมของผมโคตรกากะ เฮ้ย จากที่ดูมานี่รู้สึกว่า มันจะรูปร่างสวยงามขึ้นกว่าอันเก่านะ เป็นอีกเป็นใหม่ มากันเลย Let's go อันแรก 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 ซุปเปอร์ลีโอนาร์ด8ดาวนะครับ รู้สึกไม่สบอารมณ์ยังไงไม่รู้ อย่างอันนี้นี่คือ อย่างน้อยก็คงจะต้องได้ตัวในอีเวนต์มกราคม1ตัวนะครับ อู้ทีเล็กเซลลี่ ได้ทีเล็กเซลลี่มา ก็ดีเหมือนกันนะตัวนี้ ดีมากๆเลยด้วย ชาญฮีโร่ แต่ละตัวที่ได้มา อย่างเจ๋ง ตัวต่อไป ซัมเมอร์ราชาดิสโก้ ตัวนี้ก็ คือผมเป็นแค่นักเล่นไลน์ ผมจะไม่รู้ข้อมูลของแต่ละตัวมากเท่าไหร่นะครับ ตัวที่4ผ่านแล้วตัวที่5นักมวยในตำนานอเล็ก ทำไมตัวนี้กากะอย่างนี้ 6ตาลีโอนาร์ด ดาว เฮ้ยดีอยู่ อันสุดท้าย บอสเดอรัน 5ตัวที่ได้มานี่คือ มีตัวดีอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ผมมาถ่ายแค่นี้ครับ ขอจบเพียงแค่นี้ครับผมบาย